จ้า สวัสดีจ้า มินีแซ่บเว่อร์ วันนี้จะมาสาธิตทำแหนมค่ะ แหนมหน่อไม้ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ กำลังขยำค่ะ เครื่องปรุงก็มี ใส่ให้หมดเลยนะ มีกระเทียม ชูรส รสดี เกลือค่ะ ใส่หมดเลยค่ะ ขยำไม่ได้ที่ ใส่ข้าวสุกไปด้วยจ้า แล้วเรียกแหนมหน่อไม้จ้า แหนมหน่อไม้ แหนมหน่อไม้จ้า ขยำให้ถึงถุงเลยค่ะ ไม่ได้ที่เลยจ้า ทำสูตรเดียวกับแหนมเห็ดนะคะ แหนมเห็ดแหนมหมูแบบเดียวกันเลยจ้า ใส่รสดี ชูรสนิดหน่อยให้มันมีรสชาติ ไม่งั้นมันก็จะทั้งเค็มทั้งเปรี้ยว ได้แล้วจ้ะ ได้แล้ว ทีนี้ก็จะมาใส่ถุงนะคะ ทีนี้เป็นการบรรจุลงถุง ก็จะใส่ลูกโดดลงไปก่อนค่ะ ใส่ลูกโดดลงไปนะคะ ทำมาสักสามถุงพอ เดี๋ยวจะบรรจุมัดทีหลัง ไว้ตรงนี้ก่อน ใส่ลูกโดดลงไปก่อนนะคะ มันได้สองเองนี่หว่า อ่ะ สองก็สอง อ่ะ ใส่ลูกโดดไปเลยจ้ะ จ่อมาทางนี้ ตากล้องจ่อมาทางนี้ ทีนี้จะเป็นการมัดแล้วนะคะ มัดให้เป็นเหลี่ยมจ้ะ นี่ค่ะ เป็นเหลี่ยมอย่างนี้ก็ไม่ได้ละ ใส่เยอะไป มัดอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้จ้ะ ยังไม่ได้ที่นะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งกินได้จ้ะ แค่นี้นะคะ มินีแซ่บเว่อร์ พอแล้ว <laughs> พอยัง